Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ. Vội vàng em.
ทดสอบ ทดสอบครับผมเสียงมานะครับ ครับผมได้ยินไหมครับ โอเคครับผม ตอนนี้ระบบเสียงมาแล้ว โอเคครับเด็กๆลอง
โอเคครับก็เจริญพร
ทดสอบ
นะเด็กๆน้องนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาจังหวัดสระแก้วทุกๆท่านเลยนะ
ครับผมเจริญพร
ก่อนอื่นก็ เข้ามาแล้วก็พระอาจารย์ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระอาจารย์แล้วเข้ามาแล้วก็รายงานตัวด้วยว่าชื่ออะไรนามสกุล
ครับ ครับผม ครับผม
อยู่ชั้นไหนพ่อแม่ชื่ออะไรใครเป็นครูประจำชั้นนะลูกนะพิมพ์เข้ามาแล้วก็
ครับ ครับ
ติดแฮชแท็กให้พระอาจารย์ด้วยคำว่า
ว่าอะไรครับ
พระวิทยากรน่ารักบอกต่อด้วย
สา
สาธุ
ธุเอฟเฟกต์ต้องมาแล้วเอฟเฟกต์เนี่ย
ตอนนี้ เอฟเฟกต์ต้องมาแล้วนะครับ
เอฟเฟกต์ต้องมานะครับประเดิมของใหม่
นะ
อันนี้ต้อง
ตอนนี้เสียง
ขอบคุณน้องๆนะขอบคุณน้องๆเลยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลยเนี่ย
ครับผม
ครับผม
ตั้งใจที่จะแบบพระอาจารย์เมื่อไหร่จะมารอยังเนี่ยรอจนเครื่องค้างแล้วเนี่ย
นะ
โอ้
ไปชาร์จแบตก็มีเด็กหลายคนก็มาพิมพ์ช่วยกันพิมพ์ชื่นชมนะ
ครับผมขอบคุณ
ตอนนี้เด็กๆช่วยกันดูแลกันเองนะว่าใจเย็นๆก่อนรอก่อนเห็นไหม
ครับผม
ครับผม
ครับ
ใช่ดูสิตอนนี้ครับ
ก็เจริญพรเนาะทั้งเด็กๆนอกโรงเรียนอื่น
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ญาติโยมที่เข้ามาขอบคุณนะทุกไลค์ทุกแชร์ระบบเสียงชัดแล้วเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่เลย
ครับ
ครับ
นะครับรายงานตัวก่อนนะครับพระ
ครับ
ครับผม
อาจารย์ชื่อพระอานนทิตสมาโทนะครับเป็นหัวหน้าโครงการครับผม
ครับ ครับผม
อาจารย์ชื่อพระนิกรสิริพันโทนะครับ
ครับหลวงพี่ชื่อพระสิทธิชัยสถิชโยนะครับหลวงพี่ฮั่นครับ
นะครับ ครับผมพระอาจารย์ครับพระอาจารย์นะโมนะครับเป็นเพื่อนกับรองหัวหน้าโครงการครับ
ครับผม
ครับผม
สาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ
เอฟเฟกต์ต้อง
ครับผม
เสียงผมมาแล้วครับเสียงได้ยิน
มา
มาครับผม
เสียงผม
ได้ยินเสียงแล้วเนาะโอเค
ได้ยินไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับน้องๆขอบคุณที่สื่อสารเลย
ครับผม แล้วก็ขอทักทายเด็กๆนะครับ
ครับได้เลยครับ
เออ
ทักทายแบบเร็วๆเลยครับผม
เอายังไงดีครับ
อ่านชื่อเลยครับ
ครับ
ครับผม
ก็
ใครบ้างครับอาจารย์
โอ้
คารวะพระอาจารย์คมเพชรนะครับ
คารวะครับอาจารย์
ครับคารวะครับผมคารวะครับ
แล้วก็น้องเนตวันน้องพิงค์น้องสิทธิชัยภัคพลน้อง
ครับผม
อืมอืม
ก๊อตพิมพันธ์กฤษด
ครับผม
ครับผม
า
อืม
น้องนุ่น
ครับ
น้องแอนนา
อ่ะแรปแล้วอันนี้
โอ้
น้องไทโย
อือหือ
ครับผม
น้องแตงโม
แตงโมก็มา
ถูก
น้องแบทแชท
น้องส้มโอ
แบทแชทอือหือ
น้องณัฐพลพิมพันธ์น้องกัญญารัตน์
ครับผม
อ่า
น้องแอปน้องไอเดียณัฐพล
อ่า อือหือ
สาธ
น้องสิทธิชัยลูก
ุ
เออ
อาจารย์เจียวนะแล้วก็
เอ อ
จิรัตยา
ใช่ใช่
บงกฎ
เออ
สุพันธ์
เออ
ครับผม
แล้วก็มีภาษาอังกฤษได้ช่วยอ่านนะครับ
ภาษาอังกฤษครับผม
อ๋อ
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงครับ
มีสิริพันธ์ก็มา
ครับผม
ครับผม
บุญญาดา
กรกมล
ครับ
ครับ
ธนกรน้องก๊อตจักรพัฒน์
ครับผม โอ้โห
โอ้โห
ก็จักรพรรดิจักร
เฮ้ย ก็
ก็จักรพันธ์หรือเปล่าครับ
พล
ก็ใส่ฮาก็ใส่ฮา
โอ้โหหาจริงหรือเปล่าครับ
ครับผม
ไม่ผมดังยังครับ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
ใช่
ไม่ผม
ดู
ครับ
ดังนะ
สวัสดีน้องๆทั้ง77ท่านเลย
ดังยังครับ
โอ้
นะครับ
ครับผม
สาธุนะ
สาธุเลยทั้งตอนนี้ทั้ง 75K แล้ว
ใช่
ครับผมทีมงานแค
นะครับ
เอา
ปด้วยนะครับ
ใช่ใช่
นะโอ้โหกว่าจะ
ทีมแคปด้วย
วันนี้ถือว่าเป็นบุญของเด็กๆโรงเรียน
ใช่ใช่
อนุบาลศรีวัฒนาสระแก้วนะเพราะว่า
ครับยังไงครับ
มันมีอุปสรรคมากกว่าจะได้ออกมาขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ธรรมดานะ
นะตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วนะ
ใช่
ครับผม
พระอาจารย์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะลูกนะ
ราตรีสวัสดิ์ยังครับยังครับ
ยัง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 แหม
จะเป่าไปไซ
ตอนนี้นะครับน้องๆเรามีกว่าเกือบ300คนนะ
โอ้โห
ครับผม
ลองกดไลค์กดแชร์ส่งไปทางไลน์ทางเฟซให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญลูกที่สำคัญส่งไปให้คุณครูหน่อยครูประจำ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
ชั้น
ครับ
มีไลน์มีเฟซคุณครูประจำชั้นช่วย
ส่งไปเลย
ใช่
คัดลอกลิงก์ส่งไปแล้วบอกว่าพระอาจารย์นโมผมชวนเข้ามาฟังนะลูกนะ
ใช่ ใช่
องค์เดียวใช่ไหมครับ
น้องๆใช่น้องๆใช่ไหมว่าการที่น้องๆมาทำแบบนี้มันขับเคลื่อนเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ของน้องเนี่ยเป็นแบบนั้นเลย
คนเดียวเลย โอ้โห ใช่
ครับผม
ใช่
คือโรงเรียนนี้จะเป็นทั้งต้นบุญและต้นแบบ
ครับผม
อืม
นะครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ทำอะไรนะไอ้ไม่ทำครับผม
ใช่ครับ
เอฟเฟกต์ต้องมีไหมครับโอ้โห
อุ้ย
ไม่เป็นไรให้เขาแก้ที
คือทีมงานกำลัง
ใช่ใช่
ละอย่างนะดูแล้วหน้าเนอตึงมาแล้ว
น้องรายงานตัวมาว่าฮะเด็กหญิงกัญญารัตน์ไวยวันนะฮะ
ครับผม
แซมเบ้คนหล่อเท่ป .5/2 คลาส
โอ้
นี
โอ้สาธุครับ
่
ตอนนี้นะครับเหมือนมีคุณครูกำลังรับชมอยู่
อ๋อ
อ๋อสาธุจ้าเจริญพร
สาธุค่ะ
น้องมิวป .6/1 จ้าป .6/1 ขอเสียงหน่อย
ป.6 ทับ 2ทับ 3ทับ 4ทับ 5ด้วย
โห
ป .5
9 5/4
ทับไก่ทับเป็ด
นิว 5/3
อืม
ทับกุ้งก็
อืม
นะขอทักทายทุกท่านทุกคน
ครับ
กล่าวเราเพียงสี่ลูกของอาจารย์ก็เข้ามาด้วยจ้า
ใช่ใช่อาจารย์ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยจ้า
ครับเจริญพร ครับผมก็วันนี้เนื้อหาสาระที่เราจะได้มานำเสนอในรายการของเรา
ครับผม
ครับ
อย่างที่เคยทำมานะครับก็จะเป็นในเรื่องการ
ครับ
ไลฟ์สด ในเรื่องของกิจกรรม
อืม
ครับ
อบรมตลอดระยะเวลา2วันนะครับจะมีภาพสวยๆงามๆและ
อืม
ครับผม
ก็เป็นคลิปวิดีโอ
โอ้โห
กิจกรรมต่างๆซึ่งรอดูรอชมพร้อมๆกัน
ครับผม
บอกก่อนเลยพระอาจารย์เองก็ยังไม่เห็น
อ
ครับผม
นะครับแต่
ืม
รับรองและมั่นใจว่าภาพนี่แบบทำไมครับ
ใช่
ระแวงลูกตัวเองเหมือนกัน
เราแบงกลัวภาพหลุด
ใช่ ตอนเนี้ยเด็กๆ
คืออยากดูแล้วครับตอนเนี้ย
เออเด็กๆดู
นะเอาเลยไหม
นะเอาเลยครับเอาเลยดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆจะง่วงนอนก่อน
เอาเลยครับผม
ครับ
ครับผม
เอาครับผม
ทีมงานพร้อมก็เดี๋ยวตัดภาพมาเลย
เดี๋ยวเด็กๆหนูเข้าไปชมเลย รอบนี้จะเป็นภาพไปเรื่อยๆก่อนนะลูกนะ
ครับ
ครับผม
จะภาพไปเรื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวภาพเพียวๆเดี๋ยวพระอาจารย์อานนท์ท่านจะลงให้ทีหลังในอัลบั้ม
เดี๋ยว ใช่จ้ะ
ครับผมอัพให้ที่หลังนะครับ
ก่อนอื่นนะลูกนะพระอาจารย์ทั้ง4รูปมานั่งตรงนี้ไม่ได้นะถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังก็คือพระอาจารย์เสถียร
ครับผม ครับผม
กับพระอาจารย์ลาคิน นะเด็กๆก็สามารถคอมเมนต์
ครับทีมงานว่าอะไรครับไม่ได้ยินครับผม
ครับ
ยังไงนะครับ
ให้
ยังไงนะครับ
คอมเมนต์
ครับเชิญเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลย
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศ
ให้กำลังใจพระอาจารย์ทุกรูปได้นะครับ
ครับไปดูภาพกันเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้นี่
อันนี้เป็น ช่วงกิจกรรม ให้โอวาท
วัน
ครับ
ตอนหน้าเสาธงเลยนะ
แรกเลย
ก็เรื่องนั้นวันมาฆบูชาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม อันนี้พระมหาวรพลนะครับโดนนิมนต์ไปผอ.
ครับกิ
ใช่
นิมนต์
ติปุญโญ
กิตติปุญโญ
อืม
ครับผม
เออน้องๆก็แบบเตรียมอาหารแห้งมานะเยอะมากเลย
โอ้โห นี่
ครับผม
ทั้งโรงเรียนเลยนะ
ทั้งโรงเรียนครับป
อืม
.1 ถึงป
ป .6 ครับผม
.6
อืม
เป็นเลิกงามยามดี
ใช่
มีอนุบาลด้วยนะครับ
อนุบาลด้วยใส่แมสน่ารัก
ก็เป็นวันอะไรนะครับวันมาฆ
วัน
บูชา
บูชา
มาฆบูชา
นะครับ
อืม
มีพระอาจารย์ไปพอดีได้
เดี๋ยว ครับผม
ฟังธรรม
ดูนะ
ได้ฟังธรรม
ก่อนเข้าเรียน
ใช่
ได้ครับ
เออเตรียมความพร้อมมานะทั้งกระเป๋าทั้งย่ามมา
ทักทายคนดู 87K นะครับ
โอ้สาธุทีมงานทีมแคปด้วยนะครับทีมแคป
อืม 86 นะครับ
ไปต่อครับผม
ครับ
ครับผม
5K นะครับตอนนี้
อันนี้กำลังเด็กๆกำลังหาของกินกันอยู่นะครับ
อ่า
ไม่ใช่ครับหาของใส่บาตรครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผม
นะ
หาของใส่บาตร
มีทั้งมาม่าของกิน
พระที่เดินรับบาตร7รูป
โอ้
โอ้โห
7รูปนะครับก็เป็นใส่บาตรเฉพาะป.5
ใช่
และป .6
เออ
ครับผม
น้องๆน่ารักมากเลยนะชื่นชมเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเออน้องๆเนี่ยแบบป
นะครับผม ใช่
.5 ป .6 เนี่ย
นี่ใครครับนี่
ไฟแรงอันนี้เหรออันนี้เป็น
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการนะ
นะครับ
ผู้อำนวยการ
ใช่ใช่
ธนงศักดิ์
ครับผมชาญสมิง
อืม ครับ ก็โยมอาจารย์ให้ความร่วมมือมาก
นี่ ท่านรองนะแล้วครูผู้ประสานงานนะครับ
อืม
คุณผอ.ยังพูดเลยว่าครั้งนี้นี่คุณครูนี่มากันเยอะมากมาใส่บาตรเห็นความสำคัญนะ
เออ ใช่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 
ครับผม
ตรงนี้นะครับโมทนาบุญ
คืออยากทำบุญ
ใช่
ครับ
ครับผม
อยากได้บุญต้องทำบุญ
อืม
ครับผม
ครับผม
ต่อครับ
ครับผม
เหมือนจะมีแคปชั่นอะไรนะ
ใช่ใช่
ครับนี่ก็เป็นช่วงที่กำลังจะกล่าวคำอธิษฐานจิตนะครับก่อนจะใส่บาตร
ครับ ลองมาไล่กันดูนะว่าน้องจำได้ไหมเพราะมันปลื้มไงพอได้มองย้อนหลังดูมันปลื้มมากๆเลย
ครับผม ใช่ มีทั้งภาพดีแล้วก็ภาพหลุดเอ้ยไม่ใช่นะครับของใครๆนะครับเดี๋ยวมา
อ่าฮะ
ส่วนมาก
รอดูกัน
นะฮะ
ใช่ใช่
ส่วนอันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นภาพที่เป็นทางการก่อน
เริ่มละ อ่า
ครับผมเป็นทางการ
นี่เป็นภาพดีๆนะครับเป็นภาพ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แห่งน่าศรัทธาปลื้มปิติ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวหลังๆก็คงจะมีภาพเล่นๆมา
ใช่อาจจะมีเสียงประกอบมาด้วยเพลงบรรเลงบ้างก็แล้วแต่
ครับผม
ใช่เพราะ
ใช่
นะครับ
ตอนนี้ ทีมงานมือยังไม่นิ่ง
ใช่ครับ
ครับผมพระอาจารย์
นี่ก็ใช่ใช่
พระอาจารย์นะพระอาจารย์
อันนี้นะครับเป็นช่วงใส่บาตรนะเด็กน่ารักมาก
ใช่ อืม
น่า
ประมาณ310คนนะครับที่
โอ้
ใช่
แจ้งมา
เยอะมากจริง
เยอะมาก
เดินนานเลย
คือเดินจะปวดหลังนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
<laughs> ก้มแล้วก้มอีก
ใช่ใช่นี่
อาจารย์ก็พาผู้เฒ่าแล้วนะครับนะอายุมากแล้วนะครับโอ้โหปวดหลังไม่ไหวนะ
น่ารักน่ารักเด็กๆใส่ทำบุญ
ใช่ นะครับอันนี้คือน่าจะไปถ่าย
นี่ก็
ใช่
ติดอะไรมานะ
ติดดอกไม้ครับดอกไม้บูชาพระครับ
ติดดอกไม้ อ๋อมันเป็นสไตล์ครับผม
ใช่ใช่มันเป็นแนวของเขาครับ
ฮะ ครับผมโอ้โหนี่ก็เป็นภาพปลื้มมิตินะ
เออ
ครับ
เราจะเปิดแบบ
คือ
real time เลยนะเปิดเรื่อยๆแล้วก็บรรยายไปด้วย
อืม
ใช่ครับผม
ต้องบอกเด็กๆเลยว่าทุกๆคนเนี่ยที่มีรูปภาพอยู่ในนี้น่ะ
ครับ
ให้มองเลยนะว่ามันเป็นภาพที่หายากนะและมันสวยมันเป็นภาพความทรงจำนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
ทุกคนน่ะหน้าตาดีมากๆอันนี้ชื่นชมเลย
นะ
โอ้โหใช่เนี่ยภาพชัดขนาดเนี้ยถ้าหนูไปถ่ายนี่หนูต้องเสียเงิน
สดใส อืม
ใช่
นะหลายสิบบาทอยู่
ใช่ใช่
ครับผม
นะลูกนะแต่นี่พระอาจารย์ราคินท่านถ่ายให้ฟรีนะลูกนะ
นะ
แค่ เราติดแฮชแท็กให้พระอาจารย์
ครับผม
นะ
ครับผมแฮชแท็กว่า
พระวิทยากรน่ารักบอกต่อด้วยนะครับ
ครับผมสา
อืมสาธุ
ธุอันนะถ้า
ธุครับ
ขอบคุณมากเลย
หนูแชร์ออกไปหนูติดแฮชแท็กให้ด้วยหรือว่า
ครับผม
แต่ถ้าหนูไป save ภาพในวันต่อไปนะพระอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
ลงภาพหนู save หนูไปโพสต์
อืม
ครับผม
ไปเปลี่ยนโปรไฟล์
ครับ
ขออย่างเดียวติดแฮชแท็กกับพระอาจารย์ด้วยแล้วก็
ครับผม
ติดแฮชแท็กอีกคำหนึ่งว่า MCP ด้วยค่ายศีล
อื
ครับผม
ธรรม
ม
นะให้ไปทั่วโลกเลยนะครับ
นะ ให้ไปทั่วโลกกันเลยที
ครับ
นะ
เดียวเชียว
ก็อันนี้ก็เป็นช่วงแรกนะครับภาพต้องบอกว่าภาพเยอะมากนะ
ใช่ใช่
ครับผม
ของพระอาจารย์ลากินที่ท่านถ่ายเนี่ยตั้งแต่กิจกรรมแรกนะครับจนถึงกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้
ใช่
ครับผม
คือต้องอยู่เป็นกำลังใจพระอาจารย์ก่อนเพราะว่า
ครับผม
ใช่
ภาพบอกว่ามันเยอะจริงๆ
ใช่ใช่
นะครับ
2-3 พัน
<laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับนะเพราะว่าเราก็ถือว่าเราได้มีความสนุกสนาน
ใช่ ใช่ครับ อืม
นะครับได้ร่วมกิจกรรมร่วมกัน
ใช่นี่ก็เป็นพิธีมอบเนาะเรามอบสั้นๆกันมอบ
ใช่ครับ
นั่นเรา
แบ่งคนละครึ่งนะครับ
ครับผม
อะไรหมอนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับอาหารครับผมอาหารแห้ง
อาหารแห้งฮะ นี่ก็เป็นช่วงที่ผอเขากำลังแบบทำพิธีเปิดพิธี
ครับผม
ที่เปิดแล้ว
ใช่
พิธีเปิดแล้วนะมาเปิดให้ทั้งอทั้งมาเปิดแล้วก็มาปิดให้เลย
ที่เปิด ใช่ใช่
พอแล้วท่านรอง
เออผอท่านพูดดีนะเด็กๆจำได้ไหมผอพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับการฟังใช่ไหม
ครับทักษะการฟัง
เออ ทักษะการฟัง
สมาธินะต้องนิ่งนะ
อืม
อ๋อน่ารักมาก
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ครับผม
ต้องบอกหนูๆว่าน้องๆอ่ะโชคดีมากนะที่ผอเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องคุณธรรมมากๆเลย
ครับ ครับผม
ใช่ในการอบรมเนี่ย
เห็นประโยชน์ตรงนี้ก็เลยสนับสนุนเต็มที่นะครับ
ใช่ใช่ อืม
พอน่ารักมากบอกว่าตอนเดินไปดูของพอบอกว่าถ้าลืม
อืม
อะไรไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บไปให้ครับเดี๋ยววันที่สองมาเอา
ดูสิ เออ
แล้วเป็นไงครับ
เก็บเลย
ก็รีบเก็บออกมาครับ
เออนะครับ
อย่าลืมจริงๆลืมของจริง
นะครับ
อันนี้
มีโบกไม้โบกมือเลยเมื่อกี้
มีบอกไม้ด้วยนะ
ๆใครครับใคร
ใครครับผม
นี่เป็นเด็กๆนะฮะ
อันนี้โอ้โหเป็นประธานหรือเปล่าครับผมตัวแทนนะ
ประธานน่าจะประธานใช่ตัวแทน
ไม่อยู่ครับตามไปสอบ
อ๋อประธานไปสอบนะ
ใช่
อันนี้เป็นช่วงพิธีกรรมฝากตัวเป็นศิษย์
อ่า
ครับผม นะคณะสงฆ์อ๋อปรบมือแล้วนะครับ
ช่วง เริ่มตบมือ
วันนี้เป็นช่วงของหลวงพี่ฮั่นหลวงพี่นี่ครับ
อ๋อนะครับพอพูดถึงเรื่องนี้มีเด็กๆฝากข้อความมาเลยนะ